สวัสดีครับนักสะสมเหรียญที่เป็นทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับซึ่งวันนี้นะครับทางแสงเทียนนำทาง จะมารีวิวเหรียญกระสาบครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดละห้าบาทนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลครับเกี่ยวกับ เหรียญห้าบาททั้งสี่เหรียญสี่ปีพศนี้นะครับว่ามีความสนใจและ เป็นที่น่าสะสมมากน้อยเพียงไรนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลคร่าวๆครับข้อมูลบางส่วนให้กับพี่ๆน้องๆครับที่เป็นนักสะสมเหรียญ รุ่นใหม่ได้รับทราบข้อมูลกัน ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้ง สี่เหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญ กระสาบนะครับโลหะสีขาวครับเคลือบไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับชิดวงขอบเหรียญด้านนี้ครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับวงขอบนอกของเหรียญครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับจะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มหาเริ่มมองหาสะสมกันครับเนื่องจากว่าเหรียญห้าบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้ครับ มียอดผลิตที่ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับเราสามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับสำหรับ เหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญห้าบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาที่มากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับนั่นก็เป็นเพราะว่า เหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับราคาค่อนข้างจะสูงนะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับแล้วก็ ราคาอาจจะสูงถึงเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าสะสมมากๆนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนื่องจากว่าอายุอานามเหรียญก็ค่อนข้างจะเยอะครับด้วยยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ได้เริ่มสะสม หาเหรียญนี้กันเมื่อว่า เหรียญก็ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีคำข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านนะครับ ห้าแสนสองหมื่นสามร้อย แปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะอยู่นะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ได้เริ่มสะสมยามองว่าเป็นยอดผลิตเยอะ ที่คนเขานักสะสมไม่ค่อยนิยมกันนะครับ การสะสมเหรียญนะครับ ไม่จำเป็นต้องสะสมเหรียญที่หายากหรือติดลำดับนะครับ สะสมเหรียญที่ผลิตเยอะ ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการสะสมชนิดหนึ่ง เชื่อเลยนะครับ อีกภายในไม่กี่ปีข้างหน้าครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าแทบทุกพศนะครับ ราคาก็ อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ข้อมูลของเหรียญก็คือนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยนะครับ บริเวณวงขอบนอกของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ก็ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วนวงขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านนะครับ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ หลักร้อยล้านนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่แสงเทียนนำทางครับ อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้เริ่มมองหาสะสมกันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราก็สามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ร้านค้าร้านกาแฟหรือว่าตามวินมอไซค์ครับ เหรียญนี้ก็น่าจะมีกันเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งแสงเทียนเองก็มีอยู่ประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าสะสมมากๆครับเนื่องจากว่า รายละเอียดของเหรียญก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวครับเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่เยอะจริงๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับหาง่ายและน่าสะสมมากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนนำทางอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มีเศียรกลับหรือว่าเนื้อเกินนะครับซึ่งหลักๆราคาอาจจะสูงขึ้นถึง สามร้อยถึงห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เหรียญ ที่มีลักษณะพิเศษนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ